สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาชมศิริพรหน่อยเป็นยังไงบ้างวันนี้ อาการศิริพรนะครับเดี๋ยว ศิริพร เป็นไงบ้างหนูหายยัง หายยัง หายยัง โอ้หนูหายแล้วโอ้ พ่ออุ้มมา พ่ออุ้มมือหน่อยมา โอ้ย อุ้มหนูสิอุ้มมืออุ้มหนูสิ อุ้มแบบนี้ ต้องการคนเอาใจเหมือนกันนะเราเนี่ยต้องการความอบอุ่นเหมือนกันนะเราเนี่ย ดูแผลโอ้ดูแผลมาหันมาก็ดูแผลก่อน ก็ดูแผลก่อน ดูแผลก่อนร้อยมา เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเหลือไม่มากแล้วจากเหลือไม่มากแล้ว ใกล้หายแล้ว แผลเหลืออยู่ประมาณนิดเดียว ดีขึ้นเยอะนะครับดีขึ้นเยอะ ก็อีก1 สัปดาห์ก็น่าจะหายแล้ว เอา ยาที่เราซื้อมาเมื่อวานแม่ ใช้ยาล้างแผลนะครับตอนนี้เพราะว่า แผลยังมีหนองอยู่แต่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะแต่ว่ายังดีขึ้นเพราะว่าแผลเริ่มแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพา ชมการล้างแผลหน่อยวันนี้แต่ว่า ไม่อาจถ่ายทอดให้ชมหมดได้นะครับให้เห็นบางช่วงบางตอนเท่านั้นนี่คือศิริพรสาวสวยของเรานะครับ ในตอนเช้าวันนี้ ศิริพร แม่นามนคนน่ารัก ศิริพรของเรา บรรยากาศตอนเช้าๆที่นี่นะครับผม นะครับ สาวศิริพร ดูสิมาลูก ดูเนาะ การล้างแผลนะครับ แผลไหม แผลไหมหนูแผลไหม โอ้ยล้างแผลให้มันหายสาวน้อย พ่อล้างแผลให้โอเคไหม เด็กดื้อเหมือนกันนะเราเนี่ยเด็กดื้อเหมือนกันนะเราเนี่ยเด็กดื้อเหมือนกันนะเราเนี่ย เดี๋ยวพ่อดูให้ก่อน เดี๋ยวยามาทาให้ ใช้ยาล้างแผลล้างฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อตอนเช้า เอาวันนี้ไปอยู่กับแม่เลยบอกวันนี้ อ้าวแล้วอยู่กับใครอ่ะ ฮะ แล้วก็หนูอยากไป โอ้หนูเนี่ยอยากไปแล้วเอออยู่กับใคร อ้าว ฮะ อยากมา ทำไมหนูถึงไม่อยากมา ทำไมหนูถึงไม่อยากมา มีอะไรเล่น กำลังผสมยาก่อนครับแป๊บเดียว เดี๋ยวจะใส่แผลหน่อยนะครับผม เป็นปศุสัตว์ในวันนี้เป็นเพศ สวัสดีจ้าเดี๋ยวพ่อจะทายแผลให้หนู เดี๋ยวอยู่น้อยของพ่อ ไม่ใช่ของกินด้วยเนาะ ผสมยาก่อนแป๊บเดียว โอ้ยเนาะ มายกเรื่องของลูกค้าเลย ดีมาก ให้ความร่วมมือกับสัตวแพทย์ดีมากวันนี้ ขานะขาเลยขา โอเค วันนี้ดีมาก ให้ความร่วมมือดีมาก โอ้โหจะเตะยังไงอยู่นี่เตะคนรักษายังไงได้อยู่ ขาอยู่ อ๋อ ยาให้เยอะ โอเค เสียบหน่อย เสร็จแล้วนะครับ ใส่เบตาดีนไปนะครับใส่เบตาดีน น้องมีแผลที่ช่องคลอดนะครับตอนนี้ก็รักษาเบื้องต้นให้ครับ รักษาตามอาการ สำหรับศิริพรในตอนเช้านะครับตัวนี้ก็ ล้างแผลไปแล้วตอนเช้าแล้วก็มีการใส่ยา ป้ายยาครีมนะครับเป็นยาครีมเบตาดีนนะครับแล้วก็ ผงนะครับยาผง ให้เนื้อเยื่อนะครับเกิดขึ้นเร็วแล้วก็ เป็นการทายาเมกะซันด้วยที่ ป้องกันแมลงนะครับป้องกันแมลงวัน นี่ก็น้องก็ดีขึ้นหน้าตาแจ่มใสขึ้นนะครับแต่ยังไม่ให้ไปอาบน้ำนะเพราะว่ามันจะแฉะมันจะ เรียกว่าแผลมันจะไม่แห้งนะครับก็เลยให้กินน้ำได้เฉยยังเล่นน้ำไม่ได้นะครับเดี๋ยวแผลจะติดเชื้อ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นดูครับชอบเล่น ขี้เล่นขี้เล่นขี้เล่น นะครับ นี่คือศิริพรของเรา โอ้โห นี่สาวศิริพร แล้วก็ดู ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วใกล้หายแล้วแหละใกล้หายแล้วแหละ เดี๋ยวก็หายแล้วไม่เกิน 4-5 วันก็ดีขึ้นกว่านี้อีก แสบไหมหนู หนูแสบไหมไม่บวมแล้วนะไม่บวมเหมือนทุกวันแล้วนะ ไม่บวมแล้วไม่บวมแล้วดีขึ้นแล้ว โอ้ดีขึ้นดีขึ้น โอ้ ใส่เต็มผมรู้ในผมในหางนี่ นะครับอันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับนี่คือคลิปตอนเช้าของช้างของเราที่นี่นะครับผม ในการรักษาเบื้องต้นนะครับผมนี่ก็ขอบคุณผู้ที่ให้การติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจศิริพรโดยตลอดมานะครับ วันนี้เดี๋ยวสายๆจะไปอาบน้ำที่หม่ำด้วยนะครับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณ FC ท่านในการติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณไปยังทุกๆท่านเลยนะครับที่มอบ กำลังใจมาให้เราแล้วก็ให้สิริพรด้วยนะสิริพรเนาะ ให้สิริพร ไหนพ่อดูงวงหน่อยสิ พ่ออุ้มกันเลยมาพ่ออุ้มงวง นี่เลยคงจะเล่นอย่างเดียวเลย โอ้ยดีใจมีคนรักษาแผลให้ ดีใจดีใจ อยู่ด้วยกันนี่แหละ อยู่ด้วยกันนี่แหละโอเค โอเคบนสูงบนสูงบนสูงสูงโอ้ยโชว์ริมฝีปากโชว์ริมฝีปาก โชว์ริมฝีปากโชว์ริมฝีปากสิริพรก็มีอารมณ์ขันเหมือนกันนะนี่ไหนดูฟันหน่อยสิ ฟันหักหมดแล้วมั้งนี่มีฟันเคี้ยวหญ้าไหมนี่ ฟันหักหมดแล้วมั้งนี่ นะครับ อย่าว่าแต่สัตว์อย่าว่าแต่คนนะครับผมต้องการ ความดูแลใจใส่นะครับอยากให้คนดูแลใจใส่นะครับ ว่าแต่ช้างอย่าว่าแต่คนนะครับผมเขาก็ต้องการความรักเหมือนกับเรานะครับผม ต้องการความรักความดูแลใจใส่ นะครับอันนี้ก็เป็นสิริพรนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมชมคลิปของผมแล้วถูกอกถูกใจวันนี้อาจจะไม่มีอะไรสนุกมากแต่ก็มีความสุขนะครับผมได้เห็นภาพน่ารักแบบนี้ตอนเช้าๆเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. รักทุกคนครับ Love you.